เปิดสเปคนายกของเจ้าสัวธนินท์พร้อมเผยปมขายที่ดินให้ต่างชาติ วันที่ 1 ธันวาคมค่ะ นายธนินท์ เจียรวนนท์ประธานอาวุโสเครือเจริญโภคภัณฑ์หรือว่า CP กล่าวถึงกรณีที่ก่อนหน้านี้คณะรัฐมนตรีพยายามจะผลักดันให้ชาวต่างชาติสามารถซื้อขายที่ดินในไทย ระบุว่าพอเจอคนโจมตีขายชาติขายที่ดิน ซึ่งคนมีความรู้เราก็ต้องการให้เขามาลงทุนเมืองไทยชั่วคราวมาทำธุรกิจจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติได้ที่ดินเรา105 ล้านไร่ใช้เพาะปลูกเขาไม่สามารถนำที่ดินกลับไปที่บ้านเขาได้เขาเอาเงินมาลงทุนซื้อที่ซื้อบ้านปักหลักดีกว่าท่องเที่ยวอีกเพราะว่าท่องเที่ยวมาแล้วก็กลับแต่ต่างชาติเขามาลงทุนสร้างประโยชน์สร้างงานสร้างเงินแต่ก็ซื้อบ้านไม่ได้เพราะเป็นต่างชาติตรงนี้ก็ลำบากเมืองไทยไม่เข้าใจว่าหวังดีต่อประเทศกลับทำให้ประเทศเสียหายทั้งนี้มองว่าเศรษฐกิจปี 2566 ดีกว่าปี 2565 แน่นอนแต่จะดีมากหรือน้อยอยู่ที่นโยบายรัฐบาลค่ะถ้าวันนี้ผมเป็นรัฐบาลนะจะกระตือรือร้นออกไปชักชวนยุโรปรัสเซียเข้าเมืองไทยอย่างดูไบที่ดินมีนิดเดียวพอรัสเซียกับยูเครนรบกันดูไบก็ไปเชิญคนรัสเซียซื้อบ้านอยู่อย่างถาวรเราทำหรือยังกรณีให้ต่างชาติซื้อที่ดินได้ไม่ได้บังคับว่าต้องอยู่ตลอดไปอย่างน้อยเขาก็จ้างคนไทยดูแลบ้านให้ไม่ทำให้เราเสียหายอยู่ที่การเขียนกฎหมายอาจจะเริ่มจาก EEC ก่อนก็ได้ส่วนกรณีสเปคนายกนายธนินท์กล่าวว่าต้องเป็นผู้นำที่พาประเทศให้เราคว้าโอกาสทั้งด้านเศรษฐกิจและการค้าได้ต้องกล้าทำกล้าตัดสินใจเพราะเราทำเพื่อประโยชน์ของประเทศสุดท้ายต้องเป็นคนกตัญญูเป็นคนดีรู้คุณคนรู้จักตอบแทนบุญคุณแผ่นดินพระมหากษัตริย์นั่นแหละคือผู้นำที่ผมต้องการครับ